สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
การงานทั่วไปชำนาญการพิเศษกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติครับนางสาวจุราภรณ์เพิ่มไทย ศาสตร์นะครับนายมงกุฎเพชรนอกท่านปลัดบาเลงผาสุขธนประสานปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลและคณะผู้นำชุมชนคมนะครับเป็นชุดการแสดง หลังจากนั้นก็จะเป็น พิธีเปิดกิจกรรมเพื่อสังคมโครงการปลูกป่าปล่อยพันธุ์ป่าพัฒนาดุลศาสตร์ยั่งยืนนะครับของการจัดงานในวันนี้นะครับและได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายพันเทพเสาโกศล ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีหลังจากพิธีขออนุญาตเรียนเชิญนะครับประสานไปยังคณะผู้นำชุมชนนะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสิบหมู่บ้านนะครับขึ้นเวทีท่านสบตทั้งสิบเอ็ดคน เด็กหญิงพิชยาภานาสินสร้อยช่วงประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามเด็กหญิงสุวรรณีเด็กชายธนพลโพสีช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกนะครับเด็กหญิงวชิรานรินทร์นางสาวปริยาพรพรหมยวนนางสาวนงนภัส ปัญจสันนะครับนี่เป็นดวงกมลราชมาจากป ห้า เด็กหญิงนิตยาเพ็งจันทร์ป หก เด็กหญิงชดาชยาดาที่ มอบทุนการศึกษาเสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีมอบของที่ระลึกนะครับจากบริษัทมอบให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านกำนันมงคลเพชรนอกประธานไตรภาคีตำบลโนนสาดครับมอบให้กับคุณนิคมเศรษฐรัตน์ ผู้ท่านประธานร่วมพิธีบันทึกภาพนะครับถ่ายภาพร่วมกันเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เรียนเชิญท่านประธาน ดูศาสตร์ซึ่งไหลผ่านบริเวณบ้านนาโมนหมู่ที่สี่หมู่ที่เจ็ดนะครับซึ่งเป็นลำห้วย ที่หล่อเลี้ยงจากปล่อยพันธุ์ปลาเสร็จแล้วก็จะกลับมา ปลูกป่าชุมชนนะครับบริเวณด้านหลังองค์การบริหารส่วนตำบลศาสตร์ในการปลูกป่านะครับท่านเป็นผลิตผล ของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับท่านได้จัดงบประมาณนะครับคณะกรรมการไตรภาคีได้จัดศาสตร์ของเราได้รับความ อนุเคราะห์นะครับความกรุณาจากทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติซึ่งครอบคลุมถึงพื้นที่สิบสามจังหวัด และพื้นที่ภาคกลางอีกบางส่วน พวกจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติแจกกล้าพันไม้มานานกว่าเจ็ดปีและในปีนี้ตำบลอุตสาหกรรมธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับวันนี้ปีนี้มอบให้สองส่วนคือ พันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน หนึ่งแสน ห้าหมื่นตัวนะครับประกอบไปด้วยพันธุ์ปลานิลของตำบลโนนสาดมีเนื้อที่ประมาณ หกสิบสามจุดหนึ่งแปด ตารางกิโลเมตรที่ดอนเป็นที่ราบสูงนะครับลักษณะภูมิอากาศสภาพอากาศโดยทั่วไปมีสภาพอากาศแบ่งเป็นสามเรือนนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองครัวเรือนเป็นหญิงสามร้อยสองคน เป็นชายสามร้อยหกคนรวมหกร้อยแปดคนประชากรหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองนะครับ
เห็นเห็น
หมู่ที่สามนะครับบ้านตอประดู่ มีอายุประชากรนะครับอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเป็นหญิง หนึ่งพันสิบเก้า คน เป็นชาย สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า คนนะครับประชากร ช่วงอายุมากนะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนึ่งแห่งคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนามูลและโรงเรียน สองแห่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสาดจำนวนหนึ่งแห่ง ด้านการบริการสาธารณสุขสถานที่ และอาคารการให้การบริการยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนนะครับด้านเศรษฐกิจการเกษตรโดยสภาพทั่วไปตำบลโนนสาดนะครับมีการผลิตเศรษฐกิจไว้เพื่อบริโภคและนอกจากนั้นยังมีการจำหน่ายบ้าง โดยทำเป็นอาชีพเสริมที่ นิยมได้แก่การเลี้ยงโคกระบือสุกรเป็ดและไก่เป็นต้น หนึ่งแห่งนะครับการพาณิชย์กลุ่มอาชีพกลุ่มอาชีพมีกลุ่มเลี้ยงปลากลุ่มเลี้ยงปลาดุกในครัวเรือนกลุ่มส่งเสริมการเลี้ยงโคนมสวนยางพาราสวนอ้อย นะครับสวนมันสำปะหลัง ด้านแรงงานนะครับการใช้แรงงานจะเน้นในการประกอบอาชีพภาคการเกษตรเป็นหลักตั้งอยู่หมู่ที่แปดวัดเทพนิมิตวรารามตั้งอยู่หมู่ที่เก้า วัดถ้ำน้ำรินตั้งอยู่หมู่ตั้งอยู่หมู่ที่แปด วัดป่าภูสวรรค์ตั้งอยู่หมู่ที่แปดและ วัดป่าเขาน้อยรุ่งเรืองธรรมนะครับกิจกรรม เพื่อสังคมนะครับโครงการปลูกป่าปล่อยพันธุ์ปลาพัฒนาชุมชนโนนสาดยั่งยืนนะครับในวันศุกร์กรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับจะเป็นผู้มอบ
เออเดี๋ยวนะ
ของที่ระลึกให้กับท่านประธานรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายพันเทพเสาโกศลเสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีมอบของที่ระลึกจากธรรมชาติกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติซึ่งเป็นตัวแทนของคณะผู้บริหาร
อ่า
กรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับโครงการบริหารส่วนตำบลศาสตร์เป็นโครงการปลูกป่านะครับมันไม้ยางนาจำนวน
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้นปลูกป่าชุมชนเสร็จแล้วนะครับก็เรียนเชิญคณะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับร่วมรับบัตรบริษัทขออนุญาตแนะนำท่านผู้มีเกียรติที่ให้ความกรุณาเดินทางมาร่วมงานในวันนี้ตามลำดับดังต่อไปนี้นะครับท่านแรกนะครับท่านเป็น
โอเค ฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายศรีเคลื่อนสู่ขวัญท่าน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุพภาภกานายนา หอมมาลาขจร เอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
จังหวัดขอนแก่น นายสุรชัย ศรีประกอบ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดขอนแก่น กำนันเศรษฐรักษ์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเชื้อเพลิงธรรมชาติ กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ปล่อยพันธุ์ปลา พัฒนาชุมชนดูนสาดยั่งยืน ณ อาคาร อเนกประสงค์องค์การเสริมและกำกับดูแลการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ทั้งพื้นที่บนบกและในทะเล กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติได้ประกาศเปิดให้สิทธิการสำรวจ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด จังหวัดในภาคอีสานและภาคกลางทาง สำคัญของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติที่จะทำให้ภารกิจแสวงหาส่วนร่วมภาคประชาชนในการทำงานร่วมกับทางราชการ ผู้ประกอบการด้านก็คือ การจัดตั้งคณะทำงานไตรภาคี ซึ่งประกอบด้วยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ผู้ประกอบการด้าน โดยเฉพาะที่อำเภอหนองพอก ซึ่งเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติสำหรับป้อนเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้าน้ำพอง ความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรธรรมชาติกับภาคประชาชนในจังหวัดขอนแก่น จะมีคณะทำงานไตรภาคีภาคสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง สำหรับการดำเนินการกิจกรรมเพื่อสังคม ที่จังหวัดขอนแก่นในปี สองพันห้าร้อย
ปล่อยพันธุ์ปลา พัฒนาชุมชนดูสาดอย่างยั่งยืน ขณะขับรถเข้ามาผมเห็นความร่มรื่นความเขียวขจีของตำบลดูสาด ก่อนมาถึงอบต ร่มรื่นมาก นะครับ แล้วก็ ทราบว่าเป็น มีทั้งน้ำมันมีทั้งก๊าซธรรมชาติ เพราะนี่เป็นสิ่งของเป็นของดีของตำบลดูสาดที่มีอยู่แล้วนะครับมีตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้ว เมื่อตอนผมเป็น นายอำเภอเขาสวนกวาง ผมเป็นนายอำเภอเขาสวนกวางปีห้าห้าถึงห้าแปด ตอนนั้นที่ตำบลโนนสมบูรณ์ของเขาสวนกวางฐานะจากอบตโนนสมบูรณ์มาเป็นเทศบาลจากรายได้จากบ่อก๊าซ นะครับบ่อก๊าซทีนี้บ่อก๊าซจากโนนสมบูรณ์ของเขาสวนกวางส่งไปไหน ส่งมาที่ส่งมาผลิตไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้าน้ำพองเหมือนที่ท่านผู้เชี่ยวชาญเล่าให้ฟัง นะครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ กราบขอบพระคุณนะครับจินตธรรมชาตินะครับ
ครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
เรียนท่านประธานครับท่านรองผู้ว่า เป็นโรงเรียน ดูนสาก่อนครับ ขึ้นเลยนะครับขึ้นเลย ขึ้นพร้อมกันเลยครับ มีทั้งอนุบาล เป็นทุนการศึกษานะครับจากคณะผู้นำชุมชนตำบลสาดได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นะครับสิบห้าทุน ให้กำลังใจลูกหลานโรงเรียนชุมชนสาด ขึ้นเลยครับ นามูลขึ้นเลยนะครับนามูล โรงเรียนนามูลนะครับเด็กหญิงณนิชาสำเร็จอนุบาลสองเด็กชายวิทยวัฒน์ขอชิดกลางอนุบาลสามเด็กชายธีรพัฒน์เงินหอกปหนึ่งครับ เด็กหญิงกมลรัตน์วาจูนะครับเด็กหญิงสาวิตาสมานสุขเด็กหญิงจิรประภาแก่นทองเด็กหญิงดวงกมลราชมันจันทร์เด็กหญิงนิตยาพิมจันทร์เด็กหญิงชยาดาแสงพรหมเด็กหญิงแพรนภาปักโพทสังครับ เป็นพิธีมอบทุนการศึกษาทั้งหมดจำนวน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเชื้อเพลิงธรรมชาติขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ เรียนเชิญลูกหลานลงเวทีครับลำดับต่อไปจะ และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกคำปุตชัยปลื้มครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นโนสามดีดีที่หนึ่งก็คือ ดูนสาดนะครับดีที่สองทุเรียนดีที่สามไดโน่นะครับไดโน่ทุเรียนสามดีตลอดทุเรียนปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับกราบขอบคุณท่านประธานท่านตัวแทนจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติครับ บันทึกภาพร่วมกันครับด้วยความเคารพท่านท่านรองกดไลค์ด้วยครับ กราบขอบพระคุณท่านประธานนะครับกราบขอบคุณคุณนิคมเสนรักษ์ครับเอาบันทึกภาพร่วมกันครับห้าสี่สองสามยิ้มครับยิ้ม ขอบคุณท่านประธานครับอาเรียนเชิญโรงเรียนครับโรงเรียนทั้งสองชุมชนครับร่วมบันทึกภาพกับท่านรองผู้ว่าราชการ จังหวัดขอนแก่น โอเคขอบคุณท่านประธาน
โอเคนะเต้เตรียมภาพเตรียมภาพ
อ่า นะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ครับครับ
น้ำตามครับน้ำตามครับ น้ำตามครับ เอาเอาเอาอีกรอบไหมครับท่าน
เอาอีกอีกรอบครับอีกรอบครับ อีกรอบครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
น้ำราดลงเลยครับ น้ำราด
ไส้ใหญ่นะครับ
ธรรมชาติ
มันจะครึ่งชั่วโมงกี่แห่งแล้วครับ
บอกว่าอ่า
โอเคโอเค
อืม
เออสุดยอดสุดยอด อ่า
อ่ะพี่ โอเคครับ
เขาหน้าอยู่เขาเตรียมไว้แล้ว
เดี๋ยวไหมล่ะ
บ่เป็นหยังผมลูกทุ่งบ่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
ถุงมือว่าใส่เกี่ยวเขา
เฮ้ยใส่
เรารู้เรารู้
เอาออกอยู่บ่เอากรอบกัน
จัดการให้เรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวทาง
ตอนนั้นไปที่ไหนไม่รู้ไส้เดือน โอ้แบบ
ต้นใหม่กูว่าจมมือ
พอแล้วพอมันเป็นพิธีพอครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่นๆแล้วก็รดน้ำ
ถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้มาช่วยส่งอีกที
อ่าเต้บางนี้
ที่เหลือใครมาปลูกนี่
เป็นพี่น้องตำบลสายครับ
นะ
นั่งเลยครับนั่งนั่ง
ผู้ดูแลผู้ดูแล เอาตำรวจตำรวจบริท้ายน้ำมูโอ้ตำรวจมาสาดเลย ค่าค่าอำนวยการจราจรอยู่
ยุงลาย
อะไรพ่อ
แรงแรงมากครับ ข้าวกลางวันครับ ยังไงก็ได้ครับ เพราะทางนี้จะใกล้